สวัสดีค่ะ วิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการคัดลายมือกันค่ะ ร่วมสนทนา นักเรียนทราบไหมคะว่าการจับดินสอที่ถูกต้องจับยังไงนะ จับแบบไหนคะ
สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องการคัดลายมือกันนะคะ นักเรียนอยากรู้กันหรือยังคะ ถ้าอยากรู้กันแล้ว เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ การคัดลายมือ หมายถึง การเขียนตัวอักษรตัวบรรจงให้ถูกต้อง สวยงาม และอ่านง่าย มีทั้งคัดลายมือตัวบรรจงเต็มบรรทัด และครึ่งบรรทัด นักเรียนรู้ไหมคะ ว่าการคัดลายมือนั้น เป็นพื้นฐานในการเขียนหนังสือให้สวยงาม รวดเร็ว เป็นระเบียบ และยังสามารถบ่งบอกลักษณะนิสัยของผู้เขียนได้อีกด้วย ประโยชน์ของการคัดลายมือมีดังนี้ 1. เพื่อให้เห็นประโยชน์ของการคัดที่นำไปสู่การใช้ประโยชน์ในการเขียน 2. เพื่อให้รู้จักการสังเกต การวิเคราะห์ตัวหนังสือ คัดได้สวย และเกิดความภาคภูมิใจ 3. เพื่อฝึกการคัดสู่การเขียนคล่อง และนำการเขียนสู่การสื่อความคิด ความต้องการของตนเอง 4. เพื่อฝึกความมีสมาธิให้ยาวนาน เสริมสร้างลักษณะนิสัยในการปฏิบัติงานให้เรียบร้อย เสมอต้นเสมอปลาย 5. เพื่อฝึกวินัยในตนเอง โดยมุ่งทำงานให้สำเร็จตามเป้าหมาย มีความสุขุมรอบคอบ นักเรียนคะ ต่อไปเรามาเรียนรู้เรื่องวิธีการคัดลายมือกันดีกว่านะคะ เริ่มจาก นั่งตัวตรง ไม่เกร็งตัว จับดินสอหรือปากกาให้ถูกแบบ ใช้นิ้วหัวแม่มือ นิ้วชี้ และนิ้วกลางเป็นหลัก จับดินสอประมาณ 1 นิ้ว และให้ปลายดินสอเอียงมาทางผู้คัดลายมือ ลากน้ำหนักของเส้นตัวอักษรสม่ำเสมอ ไม่มีเส้นซ้ำซ้อนกัน เขียนตัวอักษรถูกต้องตามรูปแบบ หัวอักษรไม่บอด วางสระวรรณยุกต์ถูกตำแหน่ง เขียนตัวอักษรขนาดเท่ากัน ตัวอักษรตรง ไม่เอน เขียนตัวอักษรให้จรดเส้นบรรทัดบนและล่าง ในกรณีที่คัดตัวบรรจงเต็มบรรทัด เขียนเว้นวรรคตัวอักษรหรือช่องไฟให้เท่ากัน คัดข้อความถูกต้องและไม่ฉีกคำระหว่างบรรทัด
รักษาความสะอาด ไม่มีรอยลบ ขูด ขีด ฆ่า
คัดเสร็จทันเวลา หากมีการกำหนดเวลา นักเรียนคะ ต่อไปครูมีตัวอย่างการคัดลายมือตัวบรรจงครึ่งบรรทัด มาฝากนักเรียนด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ
ต่อไปค่ะ หลักการคัดลายมือ การคัดลายมือเป็นการฝึกเขียนตัวอักษร คำ หรือข้อความด้วยตัวบรรจง การเขียนตัวอักษรต้องฝึกการนั่ง การจับดินสอ การวางสมุดให้ถูกวิธี จึงจะช่วยให้คัดลายมือได้ถูกต้องและสวยงาม หลักของการคัดลายมือนะคะ 1. นั่งตัวตรง 2. จับดินสอให้ถูกวิธี 3. ฝึกลากเส้นให้ตรงโดยไม่ใช้อุปกรณ์ช่วย 4. ไม่เขียนเกินหรือลากขาดจากเส้นบรรทัด การคัดลายมือเป็นการฝึกเขียนอักษรไทยให้ถูกต้องตามวิธีเขียน ฝึกหัดฝึกเขียนนะคะ คุณครูใจดีที่หนึ่ง ที่พึ่งสอนสั่งหนังสือ อบรมดูแลฝึกปรือ เรียกชื่อให้เรียนวิชา รักเราดั่งลูกแท้ๆ แน่วแน่ให้การศึกษา เฝ้าแนะเป็นห่วงนานมา นำพาความรู้สู่เรา ถ้านักเรียนว่างๆ นักเรียนสามารถฝึกเขียนบทความนี้ได้เลยนะคะ ต่อไปเรามาดูบทอ่านเสริมกันนะคะ ลูกแกะขนปุย เดี๋ยวคุณครูจะอ่านให้ฟังนะคะ นักเรียนตั้งใจฟังนะคะ ว่าเรื่องนี้จะเกี่ยวข้องกับการคัดลายมืออย่างไร ลูกแกะขนปุย เดินร้องไห้ฮือฮือ คุณครูม้าถามว่า ลูกแกะขนปุยร้องไห้ทำไม ลูกแกะขนปุยตอบว่า หนูอยากมีลายมือสวยเหมือนลูกแพะ คุณครูม้าแนะว่า ลูกแกะขนปุยต้องจับดินสอให้ถูก และหัดคัดลายมือบ่อยๆ ลูกแกะขนปุยก็จับดินสอให้ถูก และหัดคัดลายมือบ่อยๆ ลูกแกะขนปุยจึงมีลายมือสวย ลูกแกะขนปุยเชื่อคุณครูและรักคุณครู ต่อไปเรามาตอบคำถามกันค่ะ ลูกแกะขนปุยร้องไห้ทำไมคะ ใช่แล้วค่ะ เพราะว่าลูกแกะขนปุยของเราอยากมีลายมือที่สวยเหมือนหนูแพะนั่นเอง ใครมีลายมือสวย หนูแพะนะคะ ถ้านักเรียนอยากมีลายมือสวย นักเรียนต้องทำอย่างไรบ้าง นักเรียนต้องหัดคัดลายมือบ่อยๆ และอย่าลืมจับดินสอให้ถูกต้องด้วยนะคะ เปิดเทอมมา นักเรียนต้องมาคัดลายมือกับคุณครูแน่นอนเลย ตอนนี้ก็ฝึกกันนะคะ สู้ๆค่ะ คำถามทบทวนความรู้ หลักในการคัดลายมือที่ถูกต้องเป็นอย่างไร หลักการคัดลายมือที่ถูกต้องนะคะ นักเรียนต้องนั่งตัวตรง จับดินสอให้ถูกวิธี ฝึกลากเส้นให้ตรง โดยไม่ใช้อุปกรณ์ใดช่วย ไม่เขียนเกินหรือขาดจากเส้นบรรทัด สรุปความรู้ หลักการคัดลายมือ นั่งตัวตรง จับดินสอให้ถูกวิธี ลากเส้นให้ตรง และไม่เขียนตัวอักษรขาดหรือเกินจากเส้นบรรทัดค่ะ การอ่านบทอ่านเสริมทำให้รู้หลักการคัดลายมือ การคัดลายมือจับดินสอให้ถูกวิธีและฝึกคัดบ่อยๆ จึงจะมีลายมือที่สวยงาม และพบกันใหม่ชั่วโมงหน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ